กับผมอีกครั้งเช่นเคยนะครับ เรามาถ่ายตอนแดดร้อนดูสักครั้งนะครับว่าเป็นยังไงวันนี้มาเรามาอยู่ในสวนแก้วมังกรนะครับ นี่ฝนช่วงนี้ตกมา สองสาม วันแล้วนะครับ โรคเริ่มลงอีกแล้วนะครับ แต่ก่อนที่เราจะฉีดยา รักษาโรคนะครับ เรามาดู อดอกของแก้วมังกรก่อนนะครับ นี่ครับผม อันนี้ กำลังเจาะช่อดอกนะครับ ดอกยังไม่บาน ถ้าลักษณะดอกบานแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับมาก่อน นี่ครับ ดอกบานแล้วนะครับ พอดอกบานเสร็จก็จะเจาะเป็น ผลนะครับ เป็นลูกนะครับ เห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับ เพราะมันจะบานช่วงกลางคืนถึงเช้านะครับ นะครับ พอสายมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนนี้ผมไม่ได้ฉีดยาประมาณเกือบสองเดือนแล้วนะครับ ครับ เพราะว่าช่วงนี้ ยุ่งยากกับ อ้อยอยู่นะครับ เพราะไม่มีใครทำช่วยก็ทำเองตลอดนะครับ นี่ครับ มาดู เดี๋ยวเย็นนี้เราจะได้ทำการฉีดนะครับผลิตภัณฑ์ของแอมเวย์นะครับ โดยหัวใจหลักเราก็ใช้แอปซ่านะครับ แอปซ่าแปดสิบนะครับ ใช้ผสมน้ำ นะครับ สองถึงสามซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับผม แต่เราจะใช้ฉีดใช้ฉีดนี้ก็คือช่วงนี้เป็นช่วงออกดอกติดผลนะครับ เราจะใช้สูตรบำรุงดอกและผลนะครับ ก็ใช้แอปซ่าแปดสิบ สองถึงสามซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ ใช้อ่าไนโตรเจน นิวโทรแพนไนโตรเจนพลัสนะครับ ก็ใช้ประมาณสามสิบห้าซีซี ต่อน้ำยี่สิบลิตรนี้ ใช้บำรุงให้เขียวขึ้นนิดนึงนะครับ บวกด้วย เอ็น พี เค Nutriplant เอ็น พี เค นะครับ เจ็ดสิบซีซีต่อน้ำ ยี่สิบลิตร Nutriplant Nutriplant โพแทสเซียมอ่าลืมครับไม่ได้เอาตัวอย่างมาให้ดู เพราะอยู่ในคลิปแรกแล้วนะครับ Nutriplant เอ็น พี เค ก็ใช้ประมาณ สามสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ ก็จะมีพวกนิวทริแพนโบรอนใช่ไหมครับ สามสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร แล้วก็นิวทริแพน เอ จี ธาตุอาหาร รองนะครับ เสริมไปเพื่อที่จะบำรุงดอกและผล ทำให้ผลผลิตนะครับดอกนะครับลักษณะผลนะครับ จะขยายขนาดผลให้ โตขึ้นตามที่ตลาดต้องการครับ เพราะว่าแก้วมังกรนี้จะคัดเกรดนะครับ สองถึงสาม ลูกโลนี่ถือว่าถือว่าเป็นเกรด เกรดดีนะครับ ก็ตามตราส่วนนะครับ ถ้าเล็กลงก็ เป็นเกรดดอกเกรดอะไรก็เขาเรียกว่าเกรดดอกครับลูกเล็กๆครับ ก็ตามเกรดครับราคาก็ ลดหลั่นกันไปครับ เพราะว่า สังเกตครับไม้ผลของเรา นะครับ ก็จะมีการคัดเกรดนะครับ ถ้าเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่มา เสริมมาฉีด นะครับ มาเพิ่ม ให้ ผลผลิตของเรามีมูลค่าเพิ่มขึ้นครับ ก็ถือว่าดีนะครับ เรามาดูกันครับว่าปีนี้นะครับจะเป็นยังไงกับ ผลิตภัณฑ์ของ แอมเวย์ ครับ ที่เราจะใช้ฉีดแต่ก่อนหน้านี้นะผมใช้แอปซ่าอยู่แล้วนะครับ ก่อนที่จะมาใช้พวกไอ้นิวทริแพนเนี่ยครับ ผมจะใช้แอปซ่า แปดสิบครับฉีด เป็นสารเสริมประสิทธิภาพอยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าครับแล้วก็ดีครับ เพราะว่ามันสามารถดูดซึมสารอาหารต่างๆ หรือไม่แม้กระทั่ง สารกำจัดเชื้อรานะครับ ที่ผมใช้ก็คือแมนโคเซปกับคาร์เบนดาซิมนะครับทำให้ กระจายตัวครับ จับ พวกกิ่งกิ่งก้านของไอ้แก้วมังกรนะครับ นี่ครับ ก็คือฉ่ำต้นเลยครับ สังเกตง่ายๆ นะครับ การกระจายตัวของสารเคมีมันจะจับ ทุกอนู ของกิ่งก้านของแก้วมังกรนะครับทำให้ เสริมประสิทธิภาพของ สารกำจัดเชื้อราเราครับทำให้เชื้อรานี่ หายไปเลยครับ แต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ฉีดมาเกือบประมาณ สองถึงสาม เดือนแล้วนะครับ ก็มีขึ้นมาปะปลายบ้าง แต่ถือว่าดีขึ้นกว่าเดิมมากมาย เพราะว่าปีที่แล้วนะครับ สวนป่านี้ครับนี่ครับ โดน แอนเทคโนส กับโรคใบจุดนะครับทำลาย ผมต้องตัดกิ่งทิ้งครับนี่ดูซากกิ่งเก่านะครับนี่ครับดูตามพื้นนะครับ เยอะแยะเลยครับ อันนี้ก็ย่อยสลายไปนะครับ มันตัดมานานแล้วนะครับนี่ครับ ยังมีหลงเหลืออยู่บ้างปะปลายนะครับ ถ้าไม่ตัดทิ้งมันก็จะลามไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าพวกยอดที่แตกมาใหม่นะครับ จะเป็นโรคสังเกตดูครั้งนี้ผมไม่ได้ฉีดนะครับนี่ผมจะเริ่มฉีดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่ตอนนี้ดอก จ่อดอกออกเยอะแยะเลยครับกำลังนี่ครับ อันนี้ก็ดอกเริ่มบานแล้วครับ คาดว่า ต้นเดือนหน้าผลผลิตน่าจะออกแล้วนะครับ ครับ ก็เลยต้องต้องต้องรีบฉีด เพราะว่าของผลิตภัณฑ์แอมเวย์ผมเพิ่งได้มานะครับ เมื่อวานนี้ฉีดวันนี้ตอนเย็นนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันใหม่ครับว่า ผลผลิตที่ได้จะมีคุณภาพดีขึ้นหรือไม่ เพราะเราใช้สูตรบำรุงเลยนะครับ บำรุงผลผลิตนะครับ บำรุงดอกและผลนะครับ แต่ผมรับประกันครับว่าตัวแอปซ่านี่ใช้ดีแน่นอนนะครับ เพราะผมเคยใช้เคยใช้มาก่อนแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้พ่อปลูกไว้ให้นะครับ ประมาณ พันกว่าหลักนะครับ แก้วมังกรนะครับ ส่วนนี้ก็ประมาณสองปีกว่าแล้วครับ สองถึงสามปีแล้วมั้งน่าจะได้นะครับ ผมก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับ มาทำให้พ่อนะครับนี่ครับ เพราะแกทำไว้ พอดีช่วงครับแกป่วยปีที่แล้วครับ ผมก็เลยมารับช่วงต่อแก นะครับ แกป่วยแล้วก็ไม่สามารถที่จะมา ดูแลได้เหมือนเดิมนะครับ ชีวิตต้องดำเนินต่อไปครับ ก็เลยต้องมาทำ แต่ก็ทำให้เต็มที่นะครับพ่อสร้างไว้ให้แล้วนะครับ เราก็ต้องดูแลกิจการแทนพ่อนะครับ ปีที่แล้วนี่โรคลาเต็มเลยครับ เต็มกว่านี้ อันนี้นี่ครับลักษณะลามันอยู่มันจะเป็นแห้งๆอย่างนี้นะครับนี่ครับ พวกแอนแทรคโนสอยู่ นี่ครับ เดี๋ยวจะฉีดแล้วจะอยู่อีกไหมเดี๋ยวจะมาเคาะนะครับ อันนี้ก็กิ่งมันนี่ครับมันอยู่แล้วแต่กิ่งมันเริ่มแก่แล้ว ถ้าจะเป็นเป็นไปได้แล้วก็ค่อยตัดทิ้ง แต่งกิ่งไปนะครับ กิ่งอันนี้กิ่งที่เกิดมาใหม่จะเริ่มเริ่มเป็นโรคครับนี่ครับ นี่ถ่ายให้ดูกันสดๆเลยครับนี่ครับ เริ่มกำลังจะเป็นโรคนี้นี่ใบจุดราสนิมนี่ครับกำลังมาแล้ว นะครับ เดี๋ยวเจอกันครับ เย็นนี้ ก็เป็นไปได้ก็อยากให้เพื่อนๆที่สนใจครับ ฉีด ยาหรือพ่นสารเคมีอะไรต่างๆก็ฉีดตอนเช้าดีที่สุดนะครับเพราะอากาศดี ครับฉีดเช้ามืดเลย แต่นี่บางทีเราก็เรียกไม่ได้ก็ฉีดตอนเย็นก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรพอได้นะครับ เพราะพืชสามารถดูดซึมไปใช้ได้เลยเพราะเราใช้สารเสริมประสิทธิภาพ แอมเวย์ แปดสิบ นะครับ นี่ครับจะมีอยู่สองสวนสวนอีกอีกสวนหนึ่งนะครับ อยู่ข้างๆกันนะครับ ปลูกก่อน อันนี้ประมาณ สามถึงสี่ ปีแล้วครับอันนี้สามปีกว่าสามปีกว่าถึงสี่ปีแล้วครับนี่ครับ อันนี้อยู่ข้างกัน พันธุ์ส่วนมากก็ ส่วนนี้เอามาจากภูเรือครับ แต่ว่าจะให้ผลผลิตเหมือนภูเรือครับ ลูกใหญ่ๆโตๆประมาณลูกโลลูกไอ หนึ่งถึงสองลูกโลครับ ก็อย่างว่าครับบรรยากาศภูมิอากาศมันไม่เหมือนกัน ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยตรงนี้ด้วย แต่เราจะใช้ ผลิตภัณฑ์ของ เอ็ม วี นะครับ มาดูซิว่า ผลผลิตของเราออกมา ลักษณะลูกจะเป็นอย่างไรนะครับ ช่วงนี้แดดจะจัดหน่อยนะครับ ก็ถ่ายตอนแดดด้วย ก่อนเที่ยง นะครับผม แดดร้อนมาก แต่วันนี้ไม่รู้ว่าจะพายุจะเข้าหรือเปล่านะครับ วันนี้หรือพรุ่งนี้ เห็นพยากรณ์อากาศไว้ว่าอย่างนั้น แต่ไม่ต้องห่วงเพราะว่าเราฉีดไปแล้วสารเสริมประสิทธิภาพ สามารถเอาพืชไปใช้ได้โดยตรงเลยนะครับ ดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว ไม่ต้องกลัว แดดและฝนเลยครับ ฉีดได้เลย นะครับ อันนี้คือนะครับมาดูป่า แก้วมังกรนะครับ อันนี้ปลูกได้ประมาณเกือบสี่ปีแล้วครับ มันจะมีกิ่งอยู่ข้างล่างครับ กิ่งแก่นะครับนี่ครับที่โดนโดนเชื้อ แอนแทรคโนสครับทำลายไปนะครับ แต่มันก็แห้งแล้วเนี่ยครับอยู่ครับนี่ นี่ครับ ช่วงนี้อากาศจะแห้งแล้งหน่อยครับ ก็กำลังจ่อดอกแต่ส่วนนี้จะออกช้ากว่าส่วนส่วนเมื่อกี้นิดนึงนะครับ เรามาดูกัน นะครับ ดูบรรยากาศภูผาขาวนะครับ ไร่ผมอยู่ติดภูพอดี ครับผม ถ่ายให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ เดี๋ยวเย็นนี้นะครับ เดี๋ยวแดด ร่มลมตกก่อนนะครับ จะได้จัดการ สูตรบำรุงดอกและผลนะครับแอปซ่าแปดสิบ แล้วก็ธาตุอาหารหลักอาหารรองที่เราจะใช้ฉีดร่วมกันนะครับ ลองดูนะครับ แล้วผมอาจจะได้เสริมหลังจากเชื้อราไปด้วยครับ นิดนึง ว่าฉีดครั้งเดียวเพราะมันพื้นที่มันเยอะนะครับ ก็ต้องฉีดครั้งเดียวให้มันคุ้มไปเลยนะครับ ลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไง ครับ ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวอะไรมีการคืบหน้าอะไรนะครับ เดี๋ยวจะมาถ่ายทอดให้เพื่อนได้ดูกันอีกนะครับ ขอบคุณครับ